สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับ กับวันนี้ครับ จะพาไปชมนะครับเบื้องหลังการไปอัดเพลงใหม่นะครับของวงเบบี้ดั๊กนะครับวันนี้ก็ ผมยาวไปนิดนะครับพอดีโควิดกับช่วงนี้มันยังไม่ห้ามไปตัดผมนะครับ ก็เลยผมยาวไปตอนนี้ กับเดี๋ยวเราก็จะไปรับนะครับพี่บอยเบบี้ดั๊กกับพี่กอบวงกบนะครับที่บ้านนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเดินทางไปอัดเพลงกันที่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ติดตามไปชมกันเลยนะครับว่าเบื้องหลังการอัดเพลงใหม่ของเบบี้ดั๊ก ต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับผม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เอาดู แต่งตัวล้อเลยน้องกันเนาะ นี่ลงไปรับเฟซครับ อ่านะครับมารับเลยนะครับ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
เล่แต่งตัวปลือล้อหนักร้อง นั่นๆออกจากบ้านที่นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวก็เดินทางนิดนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอัดเลย นะครับผม ตอนนี้นะครับเป็นเรื่องเลยนะครับ ลงกับ จี พี เอส ป้าพ้นแล้วนะครับ พี่กบหนังมันยอมบอกทางมั้ง แล้ว
ไม่ไม่จวนเร่งเลยเหรอ
ไม่เจอแรงเลยนะ ต้องปิดเน็ตไม่เจอแรงเลยโอเคครับเดี๋ยวไปเจออีกที่เดี๋ยวเอางัด เลยกันนะครับผม อ่าครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ห้องอัดนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ รอดรอดเยอะ ก็เดี๋ยวก็เวลาสักครู่อะไรกันนะครับ มาไหนเราคนนั้น มาไม่รู้ มาได้ก็ ได้กันบัด มาแล้วกินกาแฟด้วยกันครับ อย่ามาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับโปรดิวโปรดิวนะครับเอาความงัดที่พี่ท่าน
ครับอ่าห้องนัดนะครับ จี เอส Studio นะครับ
อ่าอยู่ตรงไหน
อยู่ทางโซเทิร์นครับโซเทิร์น
ชาวเต้นนะครับโอเคครับมาจากบริการกันได้นะครับโปรดิวครับ
อ่า
รูปล้อนะครับ <laughs> น่าเทนะพี่บอย ว่าหลบบิดแวววับเลยครับ ของเรามันเรือก็ไปครับ ของเรามันเรือก็หลบบิดนิ่มกันนิ่ม ครับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สั้นกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ ครับวันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราฟังกันด้วยแล้วกันนะครับเพลงใหม่ของเบบี้ดักนะครับข้าราชการข้าวราดแกงนะครับเดี๋ยวเขาตัวเดินทางกลับกันก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยว พาไปบอยไปไหนก็โอ้เลยก็บอกก็
โอ้ยอะไรเจ้าเจ้า
พอปฏิชา เออพาไปบอยพอจุดปฏิชาก่อนนะครับอ่าครับเดี๋ยวก็เดินทางแป๊บเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สั้นกันด้วยนะครับ อ่าขอบคุณมากๆเลย โอเคครับผม เอานะครับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจแล้วนะครับอัดเพลงให้เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับผม
ครับนะผมนะครับก็รอฟังกันด้วยแล้วกันนะครับเพลงใหม่ของวงเบบี้ดักนะครับชื่อเพลงว่าอะไรพี่บอย
ข้าราชการข้าวราดแกง
อ่าข้าราชการข้าวราดแกงนะครับแล้วก็ เราฟังเพลงของวงกบกันด้วยนะครับชื่อเพลงอะไรครับวงกบ
ครับผม เพลงขึ้นครับผม
อ่าเพลงของวงกบนะนะครับ
ฝากด้วยครับผม
ตอนนี้ก็คุณออกมาที่รับชมทุกคนที่รับชมอยู่ถึงตอนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องเดินทางกลับบ้านกันก่อนแต่อย่าลืมเราฟังเพลงใหม่เบบี้ดักกันด้วยนะครับเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนวันนี้สวัสดีครับ